สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกท่าน ทุกผู้ทุกนามนะครับ มาพบกับดับแต้มล่างพิภพมัจจุราชตอนที่ 4 นะครับ ตอนที่ 4 จะดับ ตัวไหนกันเอ่ย ครับ อาจารย์จะรีบๆทยอยโพสต์ให้ครับ แต้มบวกวิธีการทำได้มั่งไม่ได้มั่งครับเพราะว่าอาจารย์อยากให้ข้อมูลได้ ถึงมือท่านโดยด่วนๆแล้วก็ วิธีทำไม่ต้องห่วงครับอาจารย์ไม่หวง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 อ้าวไหนบอกไม่หวงอาจารย์ ก็ไม่หวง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 ทีครับ <laughs> มันเอ็กโก้ครับขออภัยครับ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  ครับเรามาดูกันเลยว่าดับแต้มล่างเท่าไหร่เดี๋ยว แขกอาจารย์มา อีกครับโอเคครับไปดูกันนะ ได้สี่ชุดครับอีกสูตรนี้นะครับ เอาละ มาดูเริ่มต้นกันดีกว่าครับ บางท่านกลัวว่าอาจารย์จะบวกผิดมาครับต้อง100 กว่างวด ไม่ต้องกลัวครับถ้า ผิดแสดงว่าคอมมันบกพร่องครับผมจะด่าคอมให้ครับ ไม่ต้องกลัวครับบอกมาเลยครับว่าบวกผิดนะ อาจารย์จะด่าคอมให้เลย คอมบอกว่ากูแม่นเลยนะเนี่ย อะไรอะไรก็กูอีกเดี๋ยว ก็นั่นน่ะสิครับคุณผู้ชมดูดีๆนะครับ คอมมันเตือนปฏิเสธมาแล้วว่ามันแม่นนะ มันไม่ใช่ คนประเภทนั้นนะ เหรอแหละไม่ใช่นะของมันนี่แม่นแม่นเลย ของข้าเนี่ยข้าชื่อคอมนะคอม ฝากบอกด้วย ว่าคอมเดือดเหมือนกันนะหาว่าคอม ไม่แม่น อ๋อครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ครับ คุณคอมเดือดเป็นเหมือนกันนะครับใช่แล้ว งอนละ อ๋อครับเดี๋ยวผมจะไปบอก กับท่านผู้ชมให้นะครับ ไม่รู้ไม่ชี้ไปละ อ๋อคอมงอนตบป่องแล้วครับ ให้เรามาดูกันดีกว่าครับดับงวด20ดับ4แต้มล่างครับออก79ก็ยังดับอยู่นะเมื่อกี้ที่เลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนอย่างลืมตัวครับไม่ได้รอท่านเลยท่านก็วิ่งกวดตามกันหัว หกล้มก้นขวิดกันไปเป็นแถวนะครับยายตามไม่ทันนู่นยายอยู่หางแถวรอยายด้วยรอยายด้วยยายไม่ไหวแล้วแล้วแล้ว นั่นแหละ ครับครับเดี๋ยวผมจะรออยู่ใต้ต้นมะขามกับท่านผู้ชมอีกนับแสนคนนะครับยาย ดีแล้วไอ้หนูเอ้ยยายมันแก่แล้ว แต่อยากคิดแต้ม เผื่อยายจะได้ไปทำแต้มตอน ก่อนสั่งลา ตามสบายครับยาย นี่มันแต้มหวยนะครับยายอยากจะไปทำแต้มอะไรล่ะครับยาย มันเรื่องของยายยายคิดเพนเดี๋ยวยายก็จะไปทำเองแหละ ตามสบายครับ งวดที่33ครับดับแต้มล่าง2ออก4 6ครับยังดับอยู่ครับ กวดมาติดๆยายทีหลังยายเอาจักรยานมาดีกว่าไหมจะได้ตามทันเด็กๆมัน รู้แล้วนะเดี๋ยวเที่ยวหน้ายายจะเอามอไซค์มา อย่าว่ายายไม่เก่งนะเดี๋ยว งวดที่50ครับดับ0ดับแต้มล่างออก7 1นะ ดับอยู่ครับยังอยู่นะ แต่งวดหน้านี่ ไม่รู้ครับงวดหน้าผมไม่รู้จริงๆนะ ผมเห็นมาแบบเนี้ยผมก็เลยเอามาให้ดูแบบเนี้ยครับ กองสลากก็ไม่รู้จะทำไม่ตรงกันหรือเปล่านะครับ ดับแต้มล่างงวดที่68ครับดับ3แต้ม ออก46 46ก็ได้0แต้มแอมแอมแอมใช่แล้ว มันแอมไปแล้วล่ะ งวดที่78ครับดับแต้มล่าง5ออก1 6 7 7แต้ม7แต้ม งวดที่87ครับดับแต้มล่าง1แต้มครับออก52เป็น7แต้มนะครับ งวดที่100ครับดับแต้มล่าง9แต้มนะ อาจารย์มาชี้ก่อนดับแต้มล่าง9แต้มนะ ออก15 This is cut total down Thai lottery ครับงวดที่104คัดแต้ม cut point total down 97 lottery result 97ออก97 6แต้มกับ6 point นี่แน่ alright วันที่111ครับ ดับแต้มล่าง6แต้มออก22 4แต้ม alright 6 point วันที่116ครับดับแต้มล่าง8ออก92เราจะเอาชนะเขาเราต้องรู้เขารู้เราเราต้องมีแต้มเราต้องมีข้อมูลนะครับถึงว่ามันจะไม่ใช่ข้อมูลที่กองสลากให้มาเราสามารถสร้างสมมติฐานเพื่อตามจับผู้ร้ายได้เหมือนตำรวจจับผู้ร้าย สร้างสมมติฐานสร้างนิสัยของมันจำลองเหตุการณ์ จำลองสีเมืองไม่ได้มานะครับแค่พูดถึงจำลอง ครับ วันที่118ครับดับ2ออก98นะครับ ต้องจำลองเหตุการณ์ต้องจำลอง DNA ของมันครับได้ DNA มาหน่อยก็ไปตามสืบตามจับมันมา เราจะรู้ไว้ได้ว่าหน้าไหนจะมาโผล่2ตัวล่าง รัฐบาลอ่าน นะครับงวดที่17มกราคม2565อาจารย์ไม่ชอบคมเลยพูดว่ามกรายนแต่มีคนเขาว่าอาจารย์เนี่ยอาจารย์มาฟ้องตรงนี้นะ เขาหาว่าอาจารย์เมายาน่ะ อุ้ยตายแล้วปากกาหล่นเลย หาว่าอาจารย์เมายา ไม่เลยนะอาจารย์ กินแต่ยาลดความหวานหน่อยหนึ่งอ่ะไม่เยอะ อาจารย์พักหลังอาจารย์มากินกระท่อมเอาอะ น้ำตาลก็เลยลดอาจารย์ไม่ชอบไวหวานแล้วอาจารย์ ชอบไวมันมากกว่านะครับ วันที่127ครับดับแต้มล่าง8ครับออก15 6แต้มนะครับนั่นแหละ วันที่133ดับแต้มล่าง4ออก56เหนื่อยเหมือนกันนะครับบางคนบอกว่าพูดเหนื่อยแทน ไม่ต้องเหนื่อยแทนหรอกครับอาจารย์เหนื่อยอยู่แล้ว เหนื่อยด้วยตัวเองนะครับ ไม่ต้องเลย อาจารย์เหนื่อยเองก็ได้ อยากจะช่วยท่าน มีอะไรมะ มีอะไรอ้าเปล่า เพลงอะไรนะเมื่อก่อนนี่ดังมากเลยขจรศักดิ์ รัตนวิสัยอะไรนะครับใครเกิดรุ่นนี้ทันมั่ง งวดที่142ดับแต้มล่าง4ออก79งวดที่144ดับแต้มล่าง6ออก83นะครับ งวดที่150ดับแต้มล่าง9ออก ไม่ดับแต้มล่าง4ครับออก36 9แต้มนะ งวดที่151ดับแต้มล่าง7นะ7ลอตเตอรี่รีซอออกตุบตับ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  อุ้ยเสียงไกลใจเต้นจังยังครับ วันที่17มกราคมนั่นถึงจะออกครับ ดับ7แต้มครับงวดวันที่ 17 มกราคมนะอาจารย์ไม่กล้าเล่นยนต์แล้วล่ะ เขาหาว่าเมายา มั่งเมาเหล้ามั่งเดี๋ยวก็เป๊กมาแล้วสิ แต่ละคำพูดนี่บาด สะเทือนจางอาจารย์เหลือเกินนะ ทั้งที่อาจารย์กินแต่ยาดองชอบยาดอง โลโดไม่รู้ล้ม บางครั้งซัดเข้าไป สองแก้วใหญ่ๆจะลอง เลขเข้า ตื่นเช้ามา โอ้ยไม่อยากจะพูดนะ กลายเป็นล้มไม่รู้โดดซะแล้วหมดแรง โอเคนะครับดับแต้มล่าง เนี่ยต้องเอาป้ายมาเมื่อคืนทำเบลอเมื่อคืนขออภัยเป็นอย่างสูงอย่างแรงครับ ที่ว่าดับ10บนน่ะไปเขียนดับ10ล่างแล้วก็ไปบรรยายบรรเยยจะดับ10ล่างแล้วก็ แต่ข้อมูลมันจะบอกอยู่หน้าจอว่า3ตัวตัวกลางอาจารย์ชี้ตัวกลางอ่ะ มันดับก็คือหลัก10บนนั่นแหละครับ คืออาจารย์พูดผิดแต่ข้อมูลมันตรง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 ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาพบกับพิภพมัจจุราช555ครับ จดข้อมูลไว้บ้างแล้วก็เดี๋ยวเก็บสูตรไว้นะครับเดี๋ยวอาจารย์ถ้าทันอาจารย์จะให้ไว้ อาจารย์ไม่ห่วงครับ มีเยอะแยะเดี๋ยวจะชั่งกิโลขายอยู่เนี่ยครับ กลับหัวไปครับเอ็กโก้มันดัง งวดที่17ครับมกราคมดับ7นะ7แต้มนะครับ7แต้ม บางครั้งเราก็ มีการพูดเย้า หยอกกันเล่นๆบ้างครับอยากซีเรียสครับ เดี๋ยวเจ้ามือมันสมน้ำหน้าดูสิมันคิดกันหน้าดำคล้ำเครียดหน้านิ้วคิ้วกระหมวดเลยโสนหน้ามัน อะไรเนี่ย เราต้องคิดกันอย่างขำๆมันๆนะครับเราชอบความมันนะครับเอาชนะเจ้ามือได้เรามายืนร้องตะโกน กันนะ ถ้าหวยกินเราก็เงียบเราก้มหน้าก้มตา ทำงวดต่อไปนะครับใช่ไหมพี่น้องชาวหวยทุกท่านอาจารย์เข้าใจจิตใจของท่านดีนะครับ น้ำตาตกใน เลือดตกยางออกก็ไม่ให้มีใครเห็น งวดไหนถูกเราคุยไปทั่วว่าถูกงวดไหนกินเก็บเงียบ ลูกเมียพูดจาไม่เข้าหูนี่อารมณ์เสีย เดือดดาล ข้างบ้านพูดไม่เข้าหู ปานจะฟักปืนยิงเขาเนี่ย แต่โชคดีไม่มีปืน อาจารย์รู้ครับหัวอกของท่าน ก็เลยแถมสูตรนู่นมั่งนิด หน่อย พอได้มาเป็นอาวุธ ไปจิ้มเอวเขามั่งก็ยังดีครับ ถึงจะเป็น อาวุธแก้เปรียบเทียบไม้จิ้มฟันก็ได้จิ้มมันนะ ให้ เลือดซิบๆก็ยังดีครับ จิ้มฟันเราก่อน ขี้ฟันเราเป็นยาพิษจิ้มมันเข้าไปครับ เดี๋ยวมันก็แพ้เราเองอ่ะเสือกอั้นดีนักสวัสดีครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับ